สมบัติที่เรามีใช้จะตักไม่พร่อง ก็ด้วยรัตนชาติทั้งเจ็ด มี จักรแก้ว มณีแก้วหรือดวงแก้วนั่นเอง มีขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้ว นางแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว การที่เราจะมีบุญบารมีอย่างนี้ได้การบริหารจัดการ เพื่อให้วัตถุประสงค์ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ก็ได้อาศัยจักรแก้วไปสถานที่ใดทำให้ที่นั่นเกิดอาการ เขาเรียกว่าบำราศ นะ เห็นฉับพลันรังสีของจักรแก้วแล้วทำให้เกิดการสะดุ้งไม่กระทำความผิด กระทำชั่ว ให้เสื่อมเสียในพื้นแผ่นดินนั้น มีมณีแก้วดวงแก้วมณีเป็นไงเปรียบเสมือนพระรัตนตรัยแก้วมณีโชติรสมีความสว่างตลอด ไม่มีกลางคืนมีแต่กลางวัน เนี่ยแหละความสำเร็จของมณีแก้วดวงแก้วอันสว่างไสวด้วยฤทธิ์ ขุนพลแก้วไปที่ไหนแล้วเหมือนมีขุนพลคู่กายคู่ใจบำราศ สถานที่นั้นไม่มี ผู้ร้ายหรือคนชั่วปะปนมีแต่คนดียำเกรง ขุนคลังแก้วไปที่ไหนก็มีสมบัติตักไม่พร่องสามารถ จับจองสถานที่นั้นรัตนชาติอยู่ที่ไหนขุนคลังแก้วจะชี้ให้ขุดให้พบเห็นได้เจอ บริหารการไม่มีอดไม่มีอยาก ไม่มีเรียกว่าสะดุ้งในการที่ทรัพย์จะหมดไปบริจาคทรัพย์ให้ทานโดยไม่มีสิ้นสุด นางแก้ว บุคคลนี้ไปที่ไหนเหมือนสามฤดูจะร้อนก็ไม่ร้อนจะเย็นก็ไม่เย็น จะมีฤดูฝนก็ไม่มีอาการ ให้เรียกว่าให้ชื้นแฉะ นางแก้วเปรียบเสมือนบุคคลสามฤดูทำให้จิตใจเนี่ยกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงเบิกบานตลอดเวลา เป็นคู่บารมี ช้างแก้ว ช้างแก้วนี้เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีจะไปสถานที่ไหน ก็ไปทั้งบริวารใน จักรวาลต่างๆสามารถ บรรทุกบริวารไปได้ในจักรแก้ว ด้วยด้วยทั้งหมด ไปที่ไหนด้วยสนงสนามด้วยความสุขบันเทิงรื่นรมไปด้วยช้างแก้วนี้ บริวารจะสามารถไปด้วยอิทธิฤทธิ์มีช้างสามารถรองรับได้ไปทุกที่ทุกทางในฐานที่ในจักรวาลอื่นด้วยรื่นรม เหมือนเทวดาฉะนั้น ม้าแก้ว ประดุจไวมาก แค่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีช้างแก้วนี่สามารถ ไปได้รอบโลกไปรอบจักรวาลมาถึงที่ได้ด้วยบุญบารมีของคนที่มี